โอเค อืม
เสกรถดีกว่า
ขโมยแล้วล่ะ
เฮ้ย ทำไมเนี่ย
ยี่ยี่ยี่ <laughs>
ไม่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 ทุกคน
บ๊ายบาย
ทุกคน เอ้ยขโมยรถฉันอย่างนี้ได้ไง
เด้
ไอ้ไอ้
บ๊ายบาย ตุ้ม อี
ไอ้เดี๋ยวยิงซะเลย
ไม่นะอย่ายิง
ขี่จักรยานมายิงซะเลยเนี่ยโมโห ง่าย
ยิงฉันไม่ได้หรอกแบะแบะแบะ
ว้าย
อี
จะยี่อะไรฮะ เอาขวานมาซะเลยเอาขวานมาซะเลย
เกือบโดนเลยอ่ะ เกือบโดนเลยอ่ะ เหนื่อยแล้วเนี่ยถึงมืดแล้วเนี่ย ขับถึงมืดเลยเนี่ย
ไอ้ย
ทำไงดี
เพิ่งไปเมื่อกี้เองทำไมมันมืดแล้วเนี่ย
เออมันมืดแล้ว
เจ้าผีน้อยผีน้อยแคสเปอร์ โอเค
เน่
เตะ ขี่ไปก่อนแล้ว
เอือ เอือ
ขี่ไปแล้วนะ
ฉันวิ่งตามแล้ว
อ่า
ไม่นะ
ฮะ ฉันจะยิง
ไม่ยิงปุ่มปุ่มปุ่มเด้ตายเดียว
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวยิงซะเลย
อะไรอ่ะ
ฮ่าเฮ้
ไม่ ตาย
เหยียบซะเลยฮ่าฮ่าฮ่า เตะ ฮะเอายาให้กินดีกว่ากินไหมพวก โอเค เหยียบสักหน่อยจะได้หาย เหยียบสิเออเหยียบสักหน่อยจะได้หาย หายแล้วครับ อ่าดี เหยียบมันต้องเหยียบอย่างนี้เย่ ยิงเจ้าผีเลยเหยียบเจ้าผีอ่า ยิงปัง ปัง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  เหยียบเจ้าผีซะเลย เอื้อ เอื้ออ่าโอเค นี่ บังบัง ยิงไปด้วยตีลังกาไปด้วยเตะไปด้วยฮ่าฮ่าฮ่า